สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวแนวปลาไหลคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยและกะฝั่งลาวเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวแนวก็สิมาเว้าเรื่องไอ้งานบุญ งานเข้าพรรษาที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ บ่าวแนวเห็นภาพในโลกโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางติ๊กต็อกก็ดี ทางแฟนเพจก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแนวเห็น โอ้โห เป็นภาพที่สวยงามหลายเนาะพี่น้องเนาะ นั่นก็คือเป็นการแห่เทียนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่าวแนวก็บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง หาก็เห็นเป็นครั้งแรก ในใจก็อยากไปเห็นกับตาเนาะพี่น้องเนาะ อยู่อุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห เป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่อลังการแฮงพี่น้องเอ้ย บ่าวแนวก็บ่เคยเห็นงานแบบนี้จักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ บ้านบ่าวแนวก็สิเป็นบุญผะเหวด แต่ว่าก็บ่ได้แห่เทียนแบบนี้ อันนี้เป็นการแห่เทียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด บ่าวแนวว่าในโลกนี่ก็อาจจะเป็นประเทศไทยนี่แหละที่ว่ายิ่งใหญ่หลายพี่น้อง ประเทศอื่นอาจจะบ่มีเนาะ การแห่เทียนก็ถือว่าเป็นอีกประเพณีของจังหวัดอุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห เป็นงานที่แบบเห็นแล้วแบบ โอ้โห แบบมันอิ่มอกอิ่มใจอะนะ บ่าวแนวเห็นแบบ บ่าวแนวก็เป็นคนหนึ่งที่ว่ามักแบบในรูปแบบนี้อยู่แล้วพี่น้อง แบบการฟ้อนแข่งขัน การแบบ แล้วก็แบบมีการแห่แบบ โอ้โห แบบเห็นแล้วแบบมันความรู้สึกแบบเนาะ บ่าวแนวก็เป็นคนลาว บ้านบ่าวแนวก็ส่วนหลายเวลามีงานบุญงานหยังก็สิแบบฟ้อนกัน แล้วก็แบบฟ้อนงามนี่นะพี่น้อง มันก็ลักษณะคล้ายๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นการสมมุติขึ้นมาซื่อเด้อพี่น้อง สมมุติให้ฟังซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ คล้ายๆ กัน แต่มาเจองานนี้แห่เทียนนี่ เข้าพรรษานี่ ป๊าดโธ่ ยิ่งใหญ่อลังการแฮงพี่น้อง บ่าวแนวก็บ่เคยเห็นอิหยังยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเนาะ คือเห็นในภาพที่บ่าวแนวขึ้นนั่นแหละพี่น้อง แบบมีความยิ่งใหญ่อลังการแฮงพี่น้อง โอ้โห งานแบบนี้ ในใจบ่าวแนวอยากจะไปยืนอยู่จุดๆ นั้นพี่น้อง อยากจะไปยืนเบิ่ง อยากยืนเบิ่งบรรยากาศ คนคือสิหลายบ่เว้านะพี่น้อง แต่บรรยากาศเป็นภาพที่สวยงาม อยากจะไปเก็บภาพด้วยตัวเอง แต่ว่าปีนี้ก็คงสิบ่ได้ไปพี่น้อง แต่ว่าปีหน้าถ้ามีโอกาสบ่าวแนวก็สิไปเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าโอ้ เป็นภาพที่สวยงามหลาย บ่าวแนวแบบเป็นคนหนึ่งที่ว่ามักลักษณะแบบนี้อยู่แล้วพี่น้อง เป็นการฟ้อนรำที่แบบงดงามแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นประเพณีที่ว่าแบบสืบทอดกันมาอย่างยาวนานพี่น้อง โอ้ บ่าวแนวแบบมักเลย เห็นแล้วก็แบบชื่นชอบพี่น้องเอ้ย ครับ ถ้าปีหน้าคันมีโอกาสเดี๋ยวบ่าวแนวสิไปงานนี้ให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่แบบเป็นงานที่ยิ่งใหญ่หลายพี่น้อง บ่าวแนวก็บ่เคยเห็น อาจจะใหญ่ การแห่เทียนใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ น่าอึ้งมากเลยพี่น้อง ในใจบ่าวแนวอยากจะไปยืนแล้วก็ถ่ายบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ขอบ่ได้ไปเนาะพี่น้อง ก็เลยเอาเก็บ ขออนุญาตเอาภาพจาก เพื่อนๆ ที่ได้มาจากทางโลกโซเชียลเนาะพี่น้อง ขออนุญาตนำมาลงก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเอาเบิ่ง ที่มาเว้าก็คือแบบมันประทับใจนะ มันความยิ่งใหญ่อลังการเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห แบบคันเป็นบ่าวแนวก็งานผะเหวดที่ใหญ่สุดเนาะพี่น้อง ก็คือบุญผะเหวด งานผะเหวดคือใหญ่สุดแล้วในบ้านของบ่าวแนว ในประเทศบ่าวแนวเนาะ แต่มาเจองานแบบนี้ ลักษณะแบบ โอ้โห แบบเป็นงานแห่เทียนที่ว่ายิ่งใหญ่หลาย แล้วก็เป็นบทฟ้อนที่สวยงามเนาะพี่น้อง โอ้ สลับกันไปกันมา ก็ไปเบิ่งภาพเอาเองหั้นแหละพี่น้อง ก็ไปหาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิทางโซเชียล ทางติ๊กต็อกก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ไปลองไปหาเบิ่งกันเองก็แล้วกันเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวแนวก็บ่มีหยังหลาย แค่ประทับใจในภาพแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแนวก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ว่ามักไอ้ลักษณะแบบนี้ มักแบบมีการฟ้อนกันหยังกันนี่ บ่าวแนวก็เป็นคนที่ว่าสนใจในด้านนี้อยู่แล้วพี่น้อง แล้วก็เป็นคนที่ว่ามักเกี่ยวกับธรรมชาติ แล้วก็วัฒนธรรมเก่าๆ เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามัน บ่าวแนวก็เป็นคนลาว ก็นี่แหละพี่น้อง ก็มักสไตล์แบบนี้เนาะพี่น้อง ก็เลยอยากมาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง ก็บ่าวแนวขอลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมไป ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวแนว แล้วก็อย่าลืมไปกดซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้บ่าวแนวพร้อม เวลาเฮ็ดคลิปใหม่ๆ สิได้เห็นบ่าวแนวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอกล่าวว่าสบายดีเด้อพี่น้อง